คุณเจ้าจะเป็นผู้กล่าวปิดการ ปราศัยของเราในวันนี้โดยตัวท่านเองขอกราบอาราธนานิมนต์
เอาโยม อยากจะเตือนอะไรนิดนึง ใครที่อยู่ข้างนอกทยอยออกได้แล้ว เดี๋ยวพวกข้างในออกไปจะเบียดกันล้มตาย แล้วมาบอกว่ามาวัดสวนแก้วตายมากกว่าทำเนียบ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง เมื่อกี้มีคนมากระซิบ เขาบอก เอ เอส ที วี น้องหญิง อะไรอัญชลีไปดีแล้ว เขาบอกว่า Praprayom เนี่ยที่เปิดในชุดแดงมาเนี่ย เพราะคนในตระกูลชินวัตรซื้อที่ดินให้สามสิบล้าน วันก่อนนี้เขาบอกสามสิบร้อยล้าน แต่วันนี้ไม่รู้ลดลงไปได้ไง ไม่เป็นไรให้น้องหญิงแกได้ไม่เหงาปาก อ่ะ เทศผ่อนส่งแทบตายเลยที่ดิน ตอนเป็นหนี้ก็ร้อยแปดสิบล้าน เทศผ่อนส่งรับงานวันละหกงาน ตอนนี้หมดหนี้แล้วเลยเหลือวันละงาน เอาโยมถามจริงๆสงสารตำรวจทหารไหม วันพรุ่งนี้อยากไปขวางตำรวจทหารได้ไหม เชื่อนะอย่าเป็นสุขีมัวแต่ถอนต้นลัง พรุ่งนี้ไปทำงานสู้เศรษฐกิจ จะได้มีกำลังเอาแล้วแถมนิดนึง ที่คุณวีระบอกว่า ค่าธรณีสงฆ์ คนที่น่าจะจ่ายเกินยี่สิบคือพวกขายปลาหมึกนะ ตั้งแต่ตั้งวัดมาไม่เคยให้คนพวกนี้เข้ามาขาย พวกนั้นก็มาถามหลวงพ่อจะเอาไงเอาไงบอกวันนี้ปล่อยผีสักวันเลย นึกสงสารว่าเขาไปขายยาบ้าไปขายตัว ไปทำอะไรชั่วแย่กว่านี้วัดเปิดโอกาสยามเศรษฐกิจไม่ดี จะได้รู้ว่าวัดนี้พึ่งได้ทั้งทางจิตและวิญญาณปากท้อง เอาละ ตอนนี้ตะกี้ที่บอกสงสารตำรวจจริงนะ เขากลัวว่าพวกเรากลับบ้านดึกกลับมืดค่ำจะลำบาก เขา อย่างเรียบร้อย แล้วก็จบกันแค่นี้ถ้าทุกคนกลับด้วยดีนะ แล้วโยมที่จะหยอดให้ใครยี่สิบดูหน้าไว้บ้างนะ เดี๋ยวหยอดเสร็จเอากลับบ้านเลย